ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเล่นตัวแอป Fun ที วี อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวคลิปนี้ก็จะไม่ได้มีอะไรมากมาย ซึ่งในส่วนของตัวคลิปนี้ ผมก็จะมาทำการถอนเงินให้เพื่อนดูเลยนะครับ ว่าสามารถถอนเงินได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับในส่วนของตัวแอป Fun ที วี ตัวนี้ว่าจะได้รับจริงไหมนะครับสำหรับตัวนี้ให้เรากดคลิกเข้ามาตรงคำว่าโปรไฟล์เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะทำการถอนเงินโปรไฟล์หนึ่งที่นะครับ ด้านล่างนะครับ มุมขวาสุดนะครับ ด้านล่างเลยทุกคนโปรไฟล์ พอเรากดคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือจะเจอรูปแบบหรือว่าหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ที่ สองจุดหกสอง ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งสามารถแลกได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกดคลิกเข้าไปตรงคำว่าถอนเงินให้เพื่อนดูเลยดีกว่านะครับ กดคลิกเข้ามาตรงนี้อีกทีนะครับ ถอนเงินนะครับ กดคลิกเข้ามาเลย พอเรากดคลิกเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือจะเจอรูปแบบหรือว่าหน้าตานี้เลย ซึ่งการถอนเงินก็จะมี สี่ ตัวด้วยกัน หนึ่ง ก็คือจะเป็น หนึ่งร้อย บาท สอง ก็จะเป็น สองร้อย บาท สาม ก็จะเป็น สี่ร้อย บาท แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เก้าร้อย บาททุกคนนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการถอนเงินทั้งหมดในส่วนของตัวแอปนี้กันเลย ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ทำการถอนอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเอง จะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำการกดคลิกเข้ามาเลยนะครับ ในส่วนที่เราจะทำการถอนเงิน กดคลิกเข้ามาเลย แล้วก็กดเลือกว่าเราจะทำการถอนแบบไหน จะมี PayPal แล้วก็จะเป็น True Money Wallet ซึ่งคลิปนี้ผมจะทำการถอนเงินเป็น True Money Wallet ละกัน กดคลิกเข้ามาตรงคำว่าถอนเงินนะครับ ตรงนี้หนึ่งที แล้วก็กดยืนยันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแคปหน้าจอก่อน กดยืนยันนะครับ เพียงแค่นี้เราก็ทำการถอนเงินสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็
แพลตฟอร์มขายส่ง บีสอง
จะรอแค่เงินเข้าจะเข้าภายใน หนึ่งถึงเจ็ด วันนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ก็คือวันนี้จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ เงินก็อาจจะไม่เข้านะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดของตัวแอปนี้นะครับ ก็จะประมาณได้เลย ส่วนใครที่ชื่นชอบฝากเพื่อนๆทำการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย คลิปนี้จะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ